อิทัง สัพพะเปตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเปตา อิทัง สัพพะเวรีนังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเวรี ขอให้ดวงวิญญาณทุกดวง และสัมภเวสีทุกตน ทั้งที่อยู่ในเรื่องเล่าก็ดี ทั้งที่ไม่อยู่ในเรื่องเล่าก็ดี ขอจงได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนี้ ให้หลุดจากบ่วงความทุกข์ทั้งปวง และไปสู่สุคติด้วยเทอญ
เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง ในจังหวัดนนทบุรี เมื่อสิบปีที่ผ่านมา คุณอ้ำย้ายมาอยู่ที่อำเภอไทรน้อยตั้งแต่ยังเด็ก บ้านของคุณอ้ำจะอยู่แถวแถวปากซอย แถวที่คุณอ้ำอยู่จะมีทาวน์เฮาส์ใหม่ๆผุดขึ้นอยู่หลายหลัง แถวกลางซอยแต่เดิมมีทาวน์เฮาส์เก่าๆอยู่หลายหลังแต่ก็ได้รับการบูรณะใหม่ทุกหลัง แต่ท้ายซอยจะมีบ้านสองชั้นอยู่หนึ่งหลัง ซึ่งเก่าและทรุดโทรมมาก ก็เป็นเรื่องที่แปลก ที่ไม่มีบ้านหรือทาวน์เฮาส์หลังไหนกล้าปลูกติดกับบ้านหลังนี้เลย แต่จะขยับออกไปปลูกกันห่างๆ บ้านหลังนี้ร้างมาตั้งแต่ที่คุณอ้ำย้ายเข้ามาอยู่ ผ่านมาไม่กี่เดือนก็ได้มีคนเข้ามาบำรุงใหม่ ซึ่งก็น่าจะเป็นเจ้าของ แล้วแขวนป้ายให้เช่า ไม่นานก็มีคนมาเช่าอยู่ ซึ่งคนที่มาเช่านั้นก็เป็นร่างทรง ตัวคุณอ้ำเอง มักจะชอบปั่นจักรยานไปเล่นแถวแถวท้ายซอยอยู่บ่อยๆ จะเห็นพวกตุ๊กตา พวกของบูชาอยู่เยอะมาก จนล้นออกมาหน้าบ้าน และจะมีควันธูปลอยขโมงอยู่ตลอดเวลา ร่างทรงเช่าอยู่ที่บ้านหลังนี้เกือบสิบปี แล้วก็ได้ย้ายออก ไม่กี่วันต่อมา ก็มีคนใหม่เข้ามาเช่าอยู่ แต่ก็อยู่ได้แค่สองวัน คุณอ้ำได้ยินชาวบ้านแถวๆนั้น พูดกันว่า คนที่มาเช่าอยู่ใหม่ รีบขนของย้ายออกกลางดึกทันที แต่ทุกคนก็ไม่มีใครทราบเหตุผลว่าเป็นเพราะอะไร หลังจากนั้นประมาณหนึ่งเดือน ก็มีน้าของเพื่อนคุณอ้ำย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้ ช่วงแรกๆตอนที่น้าย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ๆ น้าเป็นคนปกติดีทุกอย่าง แต่หลังจากที่อาศัยอยู่ที่นี่ได้แค่สองเดือน ก็เริ่มกลายเป็นคนเพ้อ มักจะบอกว่าเขามีแฟนและลูกอยู่ในบ้านหลังนี้ด้วย ทั้งๆที่น้าอยู่ที่นี่แค่คนเดียว วันนั้นคุณอ้ำได้ขอคุณแม่ว่าจะไปนอนที่บ้านน้าของเพื่อนที่อยู่ท้ายซอย เพราะจะได้แอบไปสูบบุหรี่ด้วย จึงเดินถือหมอนไปที่ท้ายซอยกับเพื่อนสองคน พอไปถึงบ้านน้า คุณอ้ำกับเพื่อนก็คุยเล่นกันปกติ จนเวลาย่างเข้าตีหนึ่งก็ขึ้นไปนอนกันที่ชั้นบน ส่วนน้าจะนอนอยู่ที่ชั้นล่าง ในห้องชั้นสองไม่ได้มีข้าวของอะไรมากนัก มีเพียงแค่เตียงนอนที่อยู่ขวามือ โต๊ะเครื่องแป้งอยู่ถัดจากเตียงนอน ตู้เสื้อผ้าจะอยู่ตรงปลายเตียง ส่วนห้องน้ำจะอยู่หลังห้อง ตรงข้ามกับประตูทางเข้าพอดี คุณอ้ำนอนไปได้สักพัก ก็เริ่มได้ยินเสียงพัดลมตั้งพื้นดังแกลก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  ทั้งที่ตอนแรกมันก็ไม่ได้มีเสียงอะไร จนเพื่อนที่นอนข้างๆสะกิดแล้วบอกว่า พัดลมดังน่ะ คุณอ้ำรู้ว่าเพื่อนกลัว เพราะปกติเพื่อนคนนี้จะเป็นคนที่กลัวผีมาก คุณอ้ำจึงลุกไปปิด มันจะได้ไม่ส่งเสียงดังน่ารำคาญอีก สักพักใหญ่ๆ คุณอ้ำรู้สึกตัวตื่น เพราะเพื่อนสะกิดที่หลัง ด้วยอารมณ์ที่ง่วงปนโมโห จึงลุกขึ้นมาถามว่า เป็นอะไรเนี่ย ก็เห็นเพื่อนนอนหลับตาปี แล้วชี้ไปทางปลายเตียง ปรากฏว่ามีเด็กผู้หญิง นั่งหันหลังอยู่ที่ปลายเตียง อายุรุ่นรุ่นอนุบาลสาม ผมยาวถึงกลางหลัง ใส่ชุดราตรี นั่งแกว่งหัวโยกไปมา จากคนที่ไม่กลัวผี คุณอ้ำเริ่มคิดว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามันคืออะไร ความกลัวเล็กๆเริ่มผุดขึ้นมาในหัว คุณอ้ำหลับตาลง คิดในใจว่าถ้าลืมตาขึ้นมาแล้วไม่เห็น แสดงว่าตาฝาด ครู่เดียว คุณอ้ำค่อยๆลืมตาขึ้นมา เด็กผู้หญิงคนนั้นก็หายไปแล้ว ที่ปลายเตียงมีเพียงแค่ตู้เสื้อผ้าหลังเก่าๆ จึงรู้สึกโล่งใจขึ้นมาทันที แต่อยู่ๆ ประตูมันกลับเปิดออกเอง แล้วค่อยๆอ้าออกอย่างช้าๆ คุณอ้ำรู้สึกขนลุกขนตั้ง ทั้งๆที่ตนเองเป็นคนล็อกมันกับมือก่อนจะเข้ามานอนแท้ๆ ต้องมีคนเปิดมันจากด้านในเท่านั้น แต่คุณอ้ำไม่ทันที่จะได้คิดอะไรต่อ ประตูห้องน้ำก็ค่อยๆอ้าออก คุณอ้ำรีบหันหัวควับไปมองในทันที ปรากฏว่าเห็นเด็กผู้หญิง คนที่นั่งอยู่ปลายเตียงเมื่อสักครู่ ไปนอนคว่ำหน้าอยู่กลางห้องน้ำ คุณอ้ำตกใจจนตัวเกร็ง รีบหลับตาลง ความกลัวเริ่มแผ่กระจายทั่วร่าง นึกในใจว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราไม่ใช่คนกลัวผี มันต้องไม่ใช่ แล้วค่อยๆลืมตาขึ้นดูอีกที ก็เห็นประตูห้องน้ำปิดอยู่ในสภาพเดิม คุณอ้ำคิดในใจว่า มันคืออะไรกันแน่ ตาฝาดไปเองหรือว่าเห็นภาพหลอน คุณอ้ำรีบปลุกเพื่อนที่นอนอยู่ข้างตัวให้ลุกขึ้นมาก่อน ฟ้า ตื่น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  เพื่อนก็ลืมตาขึ้นมามองหน้าคุณอ้ำ แต่ยังไม่ทันที่คุณอ้ำจะได้พูดอะไร เพื่อนก็ชิงพูดขึ้นมาก่อนว่า ไม่ต้องเล่า เห็นทุกอย่างหมดแล้ว คืนนั้น คุณอ้ำกับเพื่อน ตัดสินใจวิ่งลงไปข้างล่าง แยกย้ายกันกลับบ้านใครบ้านมัน รุ่งเช้าจึงมานั่งเล่ากันว่า ต่างคนต่างเจออะไรกันบ้าง คุณอ้ำเล่าไปถึงตอนที่เห็นเด็กนั่งอยู่ปลายเตียง แล้วพยายามหลับตาลง พอลืมตาขึ้นมา ก็ไม่เห็นเด็กคนนั้นแล้ว คิดว่าคงจะตาฝาดไปเอง แต่เพื่อนกลับบอกว่า ความจริงเด็กมันไม่ได้หายไปไหน แต่มันลุกเดินไปเปิดประตูห้อง แล้วเดินกลับมาเปิดประตูห้องน้ำ แล้วเดินหายเข้าไปในตู้เสื้อผ้า เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก เพราะเด็กคนนั้นกึ่งวิ่งกึ่งเดิน อยู่ในอาการลุกลี้ลุกลน เหมือนกำลังจะหนีอะไรบางอย่าง ช่วงเย็น เวลาประมาณหกโมง คุณอ้ำและเพื่อน จึงเดินไปเล่าเรื่องนี้ให้น้าฟัง แต่น้ากลับไม่เชื่อ ทุกคนจึงเดินขึ้นไปดูกันที่บนห้อง คุณอ้ำเดินนำหน้าขึ้นไปบนชั้นสอง เปิดสวิตช์ไฟที่อยู่แถวแถวหัวบันได หลอดนีออนกระพริบอยู่สองสามที แล้วก็ดับพรึบ แต่ทุกคนก็ไม่ได้สนใจอะไรมันมากนัก แล้วเดินเข้าไปในห้อง จังหวะที่เปิดประตูเข้าไป กลิ่นอับๆพุ่งปะทะจมูกของคุณอ้ำ จนต้องรีบเอามือปิดจมูก สภาพของห้องต่างจากเมื่อคืนอย่างลิบลับ พื้นไม้มีฝุ่นเกาะอยู่หนาเตอะ เตียงนอนมีแต่ฝุ่นจับอยู่เต็มผ้าปูเตียง ตู้เสื้อผ้าเก่า เก่าจนแทบจะหักพับลงมาได้ทุกเมื่อ กระจกหน้าโต๊ะเครื่องแป้ง มีแต่คราบฝ้าสีขาวๆ จับอยู่ทั่วทั้งบาน คุณอ้ำหัวใจเต้นแรง จนมันแทบจะทะลุออกมาจากอก คิดอยู่ในใจว่า นี่เมื่อคืนเรานอนอยู่ในห้องนี้จริงๆหรอ หันไปมองหน้าเพื่อน เห็นเพื่อนทำหน้าจะร้องไห้ คุณอ้ำถามกับน้าว่า น้า ทำไมห้องนี้มันถึงได้เก่าแบบนี้อ่ะ น้าก็ตอบกลับมาว่า ก็ตั้งแต่ที่มาอยู่ยังไม่เคยขึ้นมาเหยียบข้างบนนี้เลย รู้สึกไม่ชอบข้างบนนี้ คุณอ้ำเหลือบไปเห็นที่ประตูห้องน้ำ ก็พบว่ามันถูกล็อกไว้ด้วยแม่กุญแจเก่าๆ ล็อกจากด้านนอก และมียันสีแดงเก่าๆ แผ่นประมาณเท่าฝ่ามือ แปะอยู่กลางประตูห้องน้ำ ถึงแม้ว่าคุณอ้ำจะกลัว แต่มีความรู้สึกว่าต้องรู้ให้ได้ว่าในห้องนั้นมันมีอะไร คุณอ้ำจึงขอทุบแม่กุญแจที่ล็อกประตูห้องน้ำไว้ น้าก็ไม่ได้ขัดข้องอะไร คุณอ้ำเอาค้อนหวด หวดจนที่ล็อกแม่กุญแจหลุดกระเด็น จับบานประตูเตรียมจะเปิด อยู่ๆก็รู้สึกถึงความน่ากลัวในอะไรบางอย่าง ในใจคิดว่าถ้าเปิดออกมาแล้วเจอศพเด็ก จะทำยังไง คุณอ้ำรวบรวมสติ ค่อยๆผลักประตูช้าๆ สภาพห้องน้ำค่อนข้างเก่ามาก มีหยากไย่และเชื้อราดำๆ เกาะอยู่เต็มฝ้าและผนัง มีกระถางธูปสีน้ำเงินเก่าๆ มีธูปที่เหลือแต่ก้าน ปักอยู่หนึ่งดอก วางอยู่กลางห้องน้ำเลย ข้างๆกระถางธูป มีจานใส่กับข้าว ขึ้นราดำๆอยู่หนึ่งจาน มีชุดราตรีสีขาวเก่าๆของเด็กผู้หญิง แขวนอยู่ตรงราวแขวนผ้าขนหนู มีตุ๊กตาเกือบๆร้อยตัว ทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่ กองอยู่ทางผนังฝั่งชักโครก คุณอ้ำเห็นแบบนั้น ก็ผงะถอยหลัง รีบปิดประตูทันที น้าที่ยืนอยู่ข้างๆ ทำสีหน้าหวาดกลัวไม่ต่างจากคุณอ้ำ ส่วนเพื่อนก็รีบเดินจ้ำออกจากห้อง ไม่พูดไม่จาสักคำ คุณอ้ำอยากจะเดินตามหลังเพื่อนที่ออกจากห้องจนใจจะขาด ติดที่ว่าขาทั้งสองข้างมันตายสนิท มาขยับได้ก็ตอนที่ได้ยินเสียงน้าพูดว่า ลงไปข้างล่างกันดีกว่า คุณอ้ำจึงเดินลิ่วออกจากห้องก่อน แล้วน้าก็เดินตามหลังมาติดๆ ระหว่างที่กำลังเดินลงบันได หูก็แว่วได้ยินเสียงเหมือนเด็กกำลังฮัมเพลง ออกมาจากในห้องน้ำ ทำให้คุณอ้ำเสียวสันหลังว่า ความคิดที่ว่าตนเองเป็นคนไม่ค่อยกลัวผี บัดนี้รู้ซึ้งแล้วว่าตัวเองเป็นคนที่กลัวผีมากๆ หลังจากนั้น คุณอ้ำก็ขอให้น้าย้ายออกจากที่นี่ แต่น้ากลับบอกว่าย้ายออกไม่ได้ เพราะน้าทิ้งลูกเมียไว้ที่นี่ไม่ได้ ทำให้คุณอ้ำเริ่มระแวงว่า ลูกเมียที่น้าพูดถึงบ่อยๆเป็นใครกันแน่ จนต้องมีญาติมาบังคับให้ย้ายออก น้าถึงจะยอมย้าย คุณอ้ำพยายามถามประวัติบ้านหลังนั้น จากคนที่อยู่ในซอยเดียวกัน แต่กลับไม่มีใครรู้อะไรเกี่ยวกับบ้านหลังนี้เลย ปัจจุบันคุณอ้ำกลายเป็นคนขี้หวาดระแวงตั้งแต่ที่เปิดเข้าไปในห้องน้ำแห่งนั้น และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับเรื่องราวในค่ำคืนนี้ ถ้าหากท่านชื่นชอบในผลงานของพวกเรา ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ หรือถ้าหากท่านใด อยากจะสนับสนุนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรา ก็สามารถโดเนตตาม คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ เพื่อที่เราจะพัฒนาคลิปเรื่องเล่าของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อผู้ฟังทุกๆท่านขอบคุณครับ